กระแมวบองประโอนครูคนแห่งสามสายทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลําเพลิน OFFiCIAL นะครับผมฮะและสำหรับตอนนี้นะครับผมสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับหลังจากที่เฮาไปทำบุญนะครับผมมาถวายกฐินผ้าป่านะครับ4วัดด้วยกันนะครับผมฮะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฮะสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับอนุโมทนาสาธุบุญนำกันนะครับผมฮะแล้วก็สำหรับตอนนี้นะครับ พี่น้องทุกคนนะครับผมก็คงได้บุญกันทั่วหน้าอิ่มบุญกันด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องหลายๆคนนะครับผมที่ อนุโมทนาสาธุบุญมานำกันนะครับแล้วก็ โอนเงินนะครับมาให้กับ ทางด้านบอร์ดนะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับก็หลายๆท่านด้วยกันนะครับผมก็สาธุขอให้ทุกท่านนะครับผมเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมขอให้ทุกท่านเจริญเจริญจะนับจะนับนะครับออกุลสำหรับมิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับตอนนี้นะครับก็ยังบ่ทันได้แวะเข้าบ้านเลยครับผมมาพอดีนะครับก็พาบอร์ดเพิ่นมาคุยนะครับผมมาคุยธุระนะครับผมก็เลยนะครับยังบ่ทันได้เข้าไปนะครับซึ่งตอนแรกนี่ก็จะมีแมวไหลคือเก่านะครับ ตอนนี้นะครับบรรยากาศนะครับสีผ้ามาเบิ่งครับพี่น้องนะครับ บอร์ดเพิ่นมาคุยธุระกันนะครับแต่ก็บ่รู้ว่าเรื่องอิหยังนะครับ เพราะว่านะครับเพิ่นกำลังเจรจากันอยู่นะครับพี่น้อง นะครับต้องใช้คำว่าเจรจานะครับแสดงว่า ก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่โตอยู่พอสมควรนะครับพี่น้องเนาะ นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องนะครับพี่น้อง location นะครับผมนะที่พาบอร์ดกระสอมานะครับนี่ครับ นี่ ครับผม เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังตากข้าวอยู่ตีข้าวอยู่นะครับผม นะครับแล้วก็สำหรับตอนนี้บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศดีแห้งนะครับ เบิ่งครับพี่น้องนะครับเพิ่นกำลังนั่งเจรจากันอยู่ครับ ก็ตอนนี้ก็ ครับ เจรจาก็ นะครับ หลายๆอย่างนะครับอาจจะเป็นธุระนะครับที่ ใหญ่พอสมควรนะครับผมฮะถึงได้มาทางบอร์ดแล้วก็ซ้อนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศข้างทุ่งนาครับผมพี่น้องนะครับบ้านที่มานะครับ โอ้นี่นะครับ ข้าวตากไว้ครับผมฮะเพิ่นเกี่ยวแล้วนะครับแต่บ่ทันได้สีนะครับ พี่น้องตากข้าวแห้งๆนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้สีข้าวเนาะครับเนาะ พี่น้องนะครับนี่ครับผู้ใดเบิ่งแล้วก็คงคิดฮอดบรรยากาศนะครับผู้ที่อยู่ทางด้าน บ้านกรุงเมืองไกลนะครับ ว่าจะเป็นทั้งอยู่ทางด้านเมืองนอก คนอีสานบ้านเฮาที่ไปเฮ็ดงานอยู่ทางต่างประเทศนะครับ หรือว่านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดแดนไกลนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็กำลังนั่งโสกันอยู่นะครับ แต่ก็บ่รู้ว่าเป็นธุระเรื่องอิหยังเนาะครับเนาะ นะครับ พี่น้องทุกคนนะครับผม เอาใจซอยนะครับผม เอาใจซอยกันนะครับผม ฮะ ป๊าด นี่นะครับผม บรรยากาศครับ บรรยากาศดีแฮงครับผม มาตก มายามแลงๆ แบบนี้ครับผม นี่ครับผม เบิ่งไปแล้วครับ กลางเว็นก็สิฮ้อนแน่นะครับผม แต่ว่าตกมากลางคืนก็สิลมวีๆ ลมเย็นๆ มาแน่แหละครับผมครับ เนาะ นะครับ เพิ่นก็เคลียร์ข้าวอยู่นะครับผม ตอนนี้ข้าวเปียกเพิ่นเลยเอามาตากนะครับผม ตากนะครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศในการนั่งคุยกันครับผม มีทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับผม มีทั้งป้าๆ น้าๆ นะครับ เพิ่นนั่งคุยกันอยู่นะครับ โสเจรจากันกับบอสอยู่นะครับ ทั้งซ้อทั้งบอสครับผม มาเจรจากันนะครับ นะครับ พี่น้องนะครับ สิเป็นเรื่องหยังเดี๋ยวถ้าลุ้นกันเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ ครับ แต่ตอนนี้เราก็ชมบรรยากาศไปก่อนก็แล้วกันครับผม ผมมักแฮงบรรยากาศแบบนี้ครับ นี่ครับ ต้นไผ่ ต้นไผ่นี่คันอยู่บ้านผมนี่นะครับ พี่น้อง ช้างมากินเรียบร้อยแล้วครับผม มาต้นไผ่เนาะ นะครับ ช้างบ้าน <laughs> คันเป็นต้นไผ่บ้าน อยู่บ้านผมนี่ช้างปลูกไว้อยู่กอหนึ่งครับ หมดแล้วครับผมฮะ มาถอนมาดึงเอาไปจนหมดเลยครับพี่น้อง นะครับ ช้างเข้าฮอดบ้านผมบ่เด้ครับพี่น้องนะครับ ครับ นั่นครับพี่น้อง พ่อแหลมก็ลงมาเจรจาพร้อมเด้อครับพี่น้องครับ ครับ แต่ว่าก็เข้าใกล้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ คือว่าบ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังกันนะครับผม นี่ครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง บรรยากาศนะครับ นี่ก็มาสตาร์ทรถรอบอสกับซ้อนะครับ เพิ่นนะครับกำลังเจรจาธุระกันอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็เลยนะครับสตาร์ทรถรอเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่านะครับรอเวลาและรอกลับบ้านนะครับ ขับรถกลับบ้านนะครับ กลับไปที่โดมกันต่อนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับสิมีทางด้านหมอลำซิ่งมาซ้อมนะครับ บ่ว่าจะเป็นบัวผันทั้งโสนะครับผม มื้อนี้พี่บัวผันทั้งโสเพิ่นมาก่อนหมู่นะครับ เพิ่นแชทมาบอกว่าตั้งแต่ก่อนอันไปทอดผ้าป่าประมาณวัดที่ 2 หรือที่ 3 นี่แหละครับ มันว่าอีกชั่วโมงหนึ่งฮอดนะครับ ป่านนี้ก็คงสิฮอดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอ้า แม่นผู้ใดอยู่เทิงรถนำเนาะ คือแนมบ่เห็นผู้ใด คือได้ยินเสียงกอบแกบกอบแกบอยู่ ผู้ใดกินหยังเนาะอยู่เทิงรถกอบแกบกอบแกบ โอ้ ว่าแม่นไผมันหลบกินอยู่นั่นน่ะพี่น้องโอ้แม่นุ้ยนะครับ นี่ โพดโพบักโม่บักแตงซะแล้วนะครับผม <laughs> เพิ่นแอบกินขนมอยู่ได้เพิ่นหิวข้าวมื้อนี้เพิ่นบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อเลยเด้ นะครับพี่น้องก็ผมก็ได้กินอยู่ครับกินข้าวมันไก่นะครับไปหน่อยนึงนะครับ นี่พี่น้องนะครับตอนนี้เฮาก็กำลังสิกลับบ้านนะครับเดี๋ยวกลับไปฮอดบ้านนะครับผมก็สิได้ไปธุระอย่างอื่นหรือเปล่ายังบ่รู้นะครับผมมาพี่น้อง นะครับ ครับพี่น้องนะครับผมนะครับเมื่อกี้นี่นะครับหลังจากที่อยู่สถานการณ์บางนั้นนะครับกลับมาถึงโดมแล้วนะครับผมกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับแต่ว่านะครับเมื่อสักครู่นะครับก็บ่ได้ยินเนาะครับเนาะเพิ่น เว้าเรื่องอิหยังกันแต่เพิ่นนั่งเจรจากันนะครับผมก็เลยมีความสงสัยนะครับพี่น้อง นะครับ ก็เลยนะครับผมฮะบ่ได้ฮู้ว่าเป็นเรื่องเล่าวเป็นไปมาจังใด เป็นไปจังใดมาจังใดนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันแล้วกันนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอหย่างนะครับเพราะว่าน่าจะเป็น ข่าวดีนะครับพี่น้องนะครับ ของ องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมว่ายังสั้นนะครับผมคิดไว้นะครับแต่การที่ไปนั่งเจรจาแบบนั้นคือผมก็สงสัยอยู่นะครับผมให้พี่น้องติดตามกันแล้วกันเนาะนะครับพี่น้องก็เดี๋ยวผมฮู้อีหยังเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับผมแต่รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องดีๆนะครับผมฮะนี่แหละครับผมพี่น้องในการ คิดดีทำดีของบอสก็เลยนะครับส่งผลดีอีหยังมาหลายๆอย่างนะครับผมฮะทั้งได้ลูกทีมอยู่ดีกินดี นะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผมนี่แหละครับผม สุดยอดอีหลีนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมก็กำลังสิ ไปเอาตู้ลำโพงนะครับตู้ลำโพงยูโดมนะครับ เอามาเปิดอยู่นี่นะครับเพราะว่า อยู่หันนะครับ ตู้ลำโพงบ่แม่นสำรองหรอกครับผมตู้ลำโพงเอาไปเมื่อเช้านี่ผมบ่คิดว่าเป็นลำโพงของ ที่เล่นแมวล่าครับมันขาดแล้วทีนี้แมวล่าสิเล่นบ่ได้เด้อครับพี่น้องนะครับแล้วต้องไปเอาก่อนครับผม นะครับ อย่าลืมกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมมีหยังดีๆเดี๋ยวผมสิมาบอกพี่น้องนะครับผมให้ได้รับรู้กันนะครับผมในเรื่องที่คาใจหรือว่าสงสัยของผมนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเฮาก็ เดี๋ยวเตรียมไปเอาของก่อนครับพี่น้องนะครับ ถอยรถซาเล้งอยู่ครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้คันให้แบกมากก็คือสีแบกก็ไหวแล้วล่ะครับผมพี่น้องสันใหญ่ปันสร้างก็จริงอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้เมื่อแห้งครับผม <laughs> หล่าลอยขาหล่าลอยครับพี่น้องนะครับแล้วก็สำหรับตอนนี้นะครับเด้อพี่น้องนะครับใครที่ชมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ด้วยกันแล้วกันนะครับผมฝากอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับวันที่ 29 20 จะถึงนี้นะครับผมมหกรรมลำซิ่งเด้อครับพี่น้องแซมไซอย่าลืมนะครับผมมาซื้อบัตรจองตั๋วกันเด้อครับเด้อนะครับยังไงก็นะครับอย่าลืมเข้ามานะครับรับชมความสนุกสนานนะครับทางด้านหมอลำซิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นโอ้หลายๆ number one ของในประเทศเลยก็ว่าได้เลยนะครับผมฮะระดับแนวหน้าของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับในทางด้านลำซิ่งนะครับโอ้หลายๆแห่งครับผมอาจารย์ไพบูลย์แสงทองนะครับแล้วก็ทางด้านสุกัญญา เอาหมอลำสิงห์สุกัญญานะครับผม แล้วก็เป็นทางด้านพีซีจันวีศรีบัวพันธ์นั่งสูนะครับเด่นชัยวงศ์สามารถกุ้งสุภาพรเออนุชาดาวฟ้าปิ้นนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้าน อีหยังล่ะ นะครับนุ่นธิดาพรสายรักนะครับผมหรือว่าจะเป็นทางด้านเป้พานุชัยหรือว่าจะเป็น โอ้หลายแห้งครับผมให้ผมไล่ซื้อนี่ผมจำบอเบิร์ดเลยครับพี่น้องนะครับต้องซื้อบัตรจองตั๋วเขามาดูนะครับว่าสิเสด็จซำใดครับผมฮะอย่าลืมกันแล้วกันนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับค่อยเจอกันคลิปหน้ากันต่อนะครับสำหรับวันนี้ จุงกระเอากุลบ๊ายบายสวัสดีครับ